สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันทางช่องไล่สาระกันอีกเช่นเคยครับวันนี้นำสาระดีๆเกี่ยวกับนักกษัตริย์12ราศีประจำปีเกิดมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับสำหรับนักกษัตริย์ราศีที่8ได้แก่ปีมะแม ปีมะแมแกะน้อยแสนนุ่มนวล ท่านผู้ฟังครับคนเกิดปีมะแมนั้นเป็นคนสง่างามมีเสน่ห์เป็นศิลปินมีพรสวรรค์ และรักธรรมชาตินอกจากนั้นยังมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าบรรดาผู้เกิดปีอื่นๆความนุ่มนวลมารยาทงดงามและเสน่ห์ทำให้มีคนมาหลงรักและชื่นชอบมากมาย ผู้เกิดปีนี้ไม่ค่อยมั่นใจ และปลอดภัยนักโดยจะต้องการความรักความคุ้มครองตลอดเวลาไม่ชอบเผชิญหน้าไม่ชอบตัดสินใจเรื่องหนักๆและมักปฏิเสธที่จะอยู่ข้างที่มีแววว่าจะแพ้เอาดื้อๆเมื่อยามมีข้อขัดแย้งกัน คนเกิดปีมะแมนั้นเป็นคนช่างฝันแต่บางครั้งก็มองโลกในแง่ร้ายลังเลกังวล วิตกจริตมากไป คนเกิดปีนี้ค่อนข้างขี้เกียจดังนั้นหากสบโอกาสก็พร้อมที่จะยอมแต่งงานกับคนร่ำรวยเพื่อความสะดวกสบายของตนเองท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้ชาวมะแมยังหมกมุ่นกับรูปลักษณ์ของตนเองด้วยคิดว่ารูปลักษณ์ภายนอกส่งผลต่อความมั่นคงทางจิตใจ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจว่าตัวเองดูดีจริงๆแล้วชาวมะแมก็จะไม่ยอมออกจากบ้านไปไหนเด็ดขาดเนื่องจากเป็นพวกไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด คนเกิดปีมะแมจึงชอบศึกษาเรื่องลี้ลับ เพื่อตนเองจะได้รอบรู้เกี่ยวกับเรื่องที่ไม่มีใครรู้เหล่านั้นท่านผู้ฟังครับนอกจากนั้นยังชอบอ่านหนังสือเรื่องโหราศาสตร์และโชคชะตาราศีจึงไม่น่าแปลกใจ ที่คุณจะพบหมอดูที่เกิดปีมะแมอยู่บ่อยๆ คนเกิดปีมะแมไม่มีระเบียบนักดังนั้นจึงไม่เหมาะที่จะทำธุรกิจ โดยควรหันมาเป็นช่างฝีมือศิลปิน หรือนักเขียนอาชีพใดๆก็ตามที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะทางศิลปะ คนเกิดปีมะแมเป็นคนโรแมนติกอ่อนไหว อ่อนหวานและเป็นที่รักของผู้อื่น เมื่ออยู่ในความสัมพันธ์คนเกิดปีนี้อาจจะเจ้ากี้เจ้าการไปบ้างแต่เนื่องจากเป็นคนนุ่มนวลและช่างเอาใจ จึงทำให้ใครๆก็ติดเสน่ห์ถอนตัวไม่ขึ้นอยู่เสมอ คู่รักที่เหมาะสมคือคนเกิดปีกุล รองลงมาคือปีมะแม หรือมะโรง ที่พอเข้ากันได้บ้าง คือปีวอก มะเสง หรือจอ ปีต้องห้ามคือปีชวด ฉลู ละกา ขาน หรือมะแมด้วยกัน ท่านผู้ฟังครับ ลักษณะเฉพาะเป็นศิลปิน น่ารัก ช่างฝัน ชอบทำอะไรแบบนุ่มนวล จุดเด่น ชาวมะแมคือสัญลักษณ์แห่งนักใจบุญ ตามราศีแบบจีน มีทักษะและความรับผิดชอบสูง ชื่นชอบความสมบูรณ์แบบ และมักคาดหวังว่าผู้อื่นและตนเองจะไร้ที่ติ จุดอ่อน เมื่อผิดหวังจะโอดครวญ ไม่รู้จักกาลเทศะ คู่รักที่เหมาะสม ปีเถาะ ปีกุล หรือปีมะแมด้วยกัน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ